สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพลินพิศอินจันทร์ครูกศนตำบลละหาร วันนี้กิจกรรมที่กศนตำบลละหารจัดคือโครงการหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ สำหรับวันนี้จะจัดกิจกรรมอะไรขอเชิญชมด้านในเลยค่ะ วันนี้เป็นโครงการหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ ขอแนะนำวิทยากรสอนอาชีพวันนี้ว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วก็จะสอนเราทำอะไรขอเชิญพบวิทยากรเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอภิญญานินสุ่มนะคะ วันนี้จะมาสอนทำแซนด์วิชนะคะ
ว่าวันนี้ก็จะทำแซนด์วิชสามหน้าด้วยกัน มีหน้าพริกเผาหมูหยอง มีหน้าปูอัด แล้วก็ทูน่าสามอย่าง เดี๋ยวให้วิทยากรท่านสาธิตเลย
ต้องเอาน้ำเนี่ยค่ะ น้ำในทูน่าค่ะ ออกก่อน ออก
มันมีทูน่าหลายอย่างนะคะในน้ำเกลือในน้ำมันแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ อันนี้ใช้ในน้ำเกลือด้วยน้ำมันในน้ำเกลือ
ในน้ำเกลือ ใช้ส้อมนะคะ บี้ทูน่าให้มันฟูก่อน
เราใส่มากใส่น้อยยังไงคะหรือว่า
ก็ให้มันดูพอ
กะเอา คนคนได้
คนแล้วมันใช่ค่ะ
ไม่เละจนเกินไป
หั่นแบบเป็นลูกเต๋าเล็กๆอะค่ะ
ไปทำอะไร ไปนอนไหน
ต้องสองคน เอาไป
ใช่
ใส่ด้านไหน
แล้วเอาเวลาที่รอรับลูกอ่ะ มาทำตรงกศนเนี่ยขาย
ทำเสร็จแล้วแกก็หิ้วไป ขายให้เด็กนักเรียน
อันนี้หนูจะไปขายหน้าโรงเรียนลูกหนู
ตัวแทนของนักศึกษากศนทุกคน ต้องขอบคุณวิทยากรที่มาสอนวิธีทำแซนด์วิชในวันนี้ ขอให้เพื่อนๆนักศึกษาทุกคนกล่าวขอบคุณ และก็ตบมือให้วิทยากรด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ